เห็นไหมฮะ ไม่เรียกว่า ยิงนัดเดียวได้ทั้งร้อย แค่นี้เองครับนี่การสื่อสาร นะ เราพูดเขาเข้าใจแล้วคิดตามคิดตามเนี่ยแต่ว่าได้คิด ได้คิดได้คิดตามได้คิดตามได้คิดตาม ได้คิดตามถ้าเราไม่มีเราที่นี่เขาคิดเองไหมที่นี่ ถ้าเขาคิดอะไรปุ๊บมันมีจุดจบคือสรุป นั่นคือปัญญาเข้าไปแล้ว นี่คือปัญญาปัญญาที่แท้จริงสื่อสารแค่ไม่กี่ประโยคนะครับท่านคำว่าปัญญาเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาก็เกิดปัญญาปัญญาคือการสื่อสารนี่แหละ นะมันเป็นทักษะเฉพาะเลย นะจะนำทักษะการสื่อสารที่ว่านี้ไปเป็น เซลแมนก็ย่อมได้ ตั้งแต่ สากกะเบือถึงเรือรบมันขายได้หมดแต่ต้องเข้าใจในสินค้า product นั้นว่ามัน อะไรอะไรนะต้องศึกษาทางลึกของตัว product
ต้องมี product knowledge
ก็ถูกต้องครับ
มากๆ ถึงจะ
ครับ
มั่นใจในสินค้าที่จะขายได้
ครับครับ
ไม่มั่นใจจะไปขายใคร
ครับนั่นนะคือ
พูดไม่ออก
โยงให้กับ บุคคลแล้วก็เข้ามาจากหลายอาชีพ มาอยู่ต่อหน้าท่านเป็นร้อยเป็นพันมาเวลาท่านขึ้นนมาเทศแค่นี้เอง แล้วก็เยอะ พูดถึงเซลล์แมนเทศอ้าววิชาการ ใครวิชาการ ก็จดบันทึกเอาไว้ขยายผลต่อทดลองทดสอบไปตามที่ว่า มันก็เป็น knowledge ที่ว่าเนี่ย ทำไปด้วยคิดไปด้วย คิด รู้แล้วคิด มัน concept มันมีอยู่ว่า ส่วนทางผมนะผมวาง concept ไว้นะกับผู้คนว่าผม นายไกรสอนพรหมพิทักษ์จะรู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ มันมีหลักของมันอยู่ ผมจะรู้ในสิ่งที่ท่านไม่รู้ก็แล้วกัน เขาครับว่าใครก็ไม่รู้กัน แล้วผมจะคิดในสิ่งที่ผมรู้ที่ นั่งคนเดียวคิดในสิ่งที่ผมรู้ ผมก็นั่งคนเดียวคิด แต่เวลาจะเผยแพร่ผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมคิด เวลาทำ ผมก็จะทำในสิ่งที่ผมพูดมันลิงก์กันไหมทีนี้ ถ้ามันลิงก์กันมาแล้วมันก็เป็นแพ็กเกจ มันก็เกิดเป็นสำเร็จผล ก็แค่นี้เอง มันอยู่ที่ว่า ผมจะรู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ แล้วผมไปรู้สิ่งนั้นได้ยังไงเห็นไหม อย่างเช่น ยกอย่างเช่นองค์สมเด็จพระสัมมา พระองค์ไปรู้ได้อย่างไร มัน ถึงแม้ว่าท่านจะตอบให้เรารู้ก็ไม่ได้หรอกครับ เอาเถอะยังดี เพราะว่า พระองค์จะตอบ แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรู้สิ่งนั้นเหมือนพระองค์หรอกนะวันเวลาสถานที่นั้นมันไม่ได้หรอกแต่นั่นสุดก็คือมีร่องรอยของการที่เข้าไปร่วมรู้สิ่งนั้นนะสาวกก็ต้องรู้ร่องรอย ก็แปลว่าชวนคิด ท่านเทศมาหนึ่งคำ ก็ สิ่งท่านรู้ใช่ไหม ท่านก็พูด สิ่งท่านรู้ พระองค์ต้องคิดเรียนแล้วประมวลแล้วจึงออกมาจาทางพระวจนะ แล้วใครเป็นคนที่รับ เนี่ยตรงนี้ก็พยายามที่จะให้ผู้ที่รับ รู้ตาม ในสิ่งที่พระองค์รู้ใช่ไหมฮะค่อยๆค่อยๆสุดท้ายแล้วมีผู้รู้ตาม อะไรแปลว่า ได้คิดตามนั่นเองได้คิดตามก็ต้องรู้ตาม
อืม
ได้คิดตามได้คิดตามหลายเรื่องแล้วได้คิดตามได้คิดตามวันหนึ่งไม่มีพระองค์อยู่ ได้คิดแล้วนะ
อืม
กลับข้างคิดได้ไหมเนี่ย
อืม
คิดได้ก็มีจุดจบ
อืม
คิดได้ยังดังท่านดังพระองค์ แล้วก็จะรู้ในสิ่งที่องค์มันก็จะสนุก
อืม
ดูสิสามคำท่านเองสี่คำ ม้วนไปม้วนมาเนี่ย
อืม
โอ้โหกว่าจะหลุดมาเป็นคลิปได้ครับท่าน บางที บางครั้งผมนั่งผม เฮ้ย ผมว่าผมจะตันนั้นเนี่ยเฮ้ยมันก็ไม่ตันจนได้เพราะปัญญามันออกตรงนั้นน่ะในวินาทีนั้น มันก็เลยไม่ตันก็เลยพลอยให้สนุกไปด้วยสำหรับคนที่ อยู่ต่อหน้าจอในจอประมาณนี้ <laughs> เชิญครับความเห็นเชิญนะ
อ่ายังออฟไลน์เยอะป่ะจ๊ะจะขอคุย ยังไม่ได้อัดใช่ไหมจ๊ะ ยังไม่ได้อัดใช่ไหม เอาเหรอขอออฟไลน์ได้ไหมขอออฟไลน์นิดเดียว
เชิญครับ